ครับก็เป็นที่ทราบกันดีว่าพระสมเด็จวัดระฆังนั้นนะครับเขาสร้างด้วยปูนเปลือกหอยนะครับตาม ประวัตินะครับตามตำรานะครับที่รู้ๆกันอยู่นะครับในพระสมเด็จ เพราะฉะนั้นแล้วโดยทั่วไปพระสมเด็จวัดระฆังนะครับเขาก็จะต้องมี การ เกิดการงอกทับซ้อนใน ผงปูนเปลือกหอยนะครับซึ่ง ไม่ได้หมายความว่า พระปลอมนั้นจะทำไม่ได้นะครับทำได้นะครับแต่ ลักษณะการเกิดการงอกนั้นเขาจะไม่เหมือนกันจะแตกต่างกันมากเลยทีเดียวนะครับ พระสมเด็จนะครับส่วนใหญ่แล้วนะครับก็จะ มี ส่วนผสมของปูนเปลือกหอยหรือบางองค์ก็จะกระเดียดออกไปทาง กล้วยกับข้าวสุกมากนะครับใน พระสมเด็จนะครับก็จะมี หลากหลายเนื้อหลากหลายโซนนะครับซึ่ง ก็จะพิจารณาความเก่านะครับในเรื่องของแคลไซต์ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางด้านกายภาพอยู่ดีนะครับซึ่งจะ แตกต่างกับ การดูตำหนินะครับซึ่ง ตำหนินั้นไม่สามารถที่จะช่วยให้เรารู้ได้ว่าพระนั้นนะครับจะเก่าถึงยุคหรือไม่นะครับก็คือพระองค์หนึ่งกดไปนะครับเขาจะออกมาในรูปแบบจะไม่เหมือนกันนะครับ ก็เหมือนเช่นพระ อื่นๆโดยทั่วไปให้ท่านลองกดพิมพ์ดูนะครับแล้วมีตำหนิทำตำหนิเอาไว้นะครับว่าตำหนินั้นนะครับมันจะ ติด เหมือนเดิมหรือไม่นะครับซึ่งเราได้ทดสอบทำนะครับก็ไม่เหมือนกันนะครับในพระบล็อกแม่พิมพ์เดียวกันนั่นเองนะครับ ซึ่งจะแตกต่างกับการเปลี่ยนแปลงทางด้านกายภาพของผงปูนตามวันและเวลานะครับหลายหมื่นวันนะครับที่ เขาจะมีการงอกขึ้นมานะครับการเปลี่ยนแปลงทางด้านกายภาพของเนื้อพระนะครับ ซึ่งจากการศึกษาในการงอกของปูนเปลือกหอยนั้นนะครับเขาก็จะมีการเทียบเคียงนะครับการ ที่เราจะรู้อายุพระนะครับนั้นว่าถึง100กว่าปีหรือไม่นะครับพระสมเด็จบางองค์ก็170ปีเกือบ200ปีนะครับก็จะมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านกายภาพไม่ว่าจะเป็นสีอะไรก็แล้วแต่นะครับสี มะกอกสุกสี ขาวข้นนมสดนะครับก็จะ มีลักษณะ การงอกที่เหมือนกันทั้งนั้นแหละครับนะครับ บางคนถามว่านะครับการพระสมเด็จที่งอกนะครับ เขาจะ ถ้าหากมีการงอกเกิดขึ้นจริงๆนะครับพระสมเด็จในอนาคตก็จะมีแต่ตุ่ม เป็น กลุ่มเป็นก้อนนะครับ ก็ไม่เชิงอย่างนั้นนะครับก็คือ การสิ้นสุดของการงอกขึ้นมานะครับก็จะมีการสิ้นสุดหลังจากที่เกิดแคลไซต์นะครับเพราะว่าพระสมเด็จนะครับผสมด้วยน้ำมันนะครับก็จะมีการชะลอในการงอกการเกิดซึ่งจะแตกต่างกับเปลือกหอยของแท้นะครับที่ไม่ได้มีส่วนผสมอะไรนั่นเองนะครับ การงอกจึงมีการงอกที่ช้านะครับเพราะว่า น้ำมันคุมผิวเขาเอาไว้อยู่นะครับ พระสมเด็จนั้นจะ บางองค์จะเห็นมวลสารยากนะครับด้วยที่ว่าการเกิดทับถมการงอกของแคลไซต์นะครับก็จะมาทับถมมวลสารอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในการที่เราจะ วิเคราะห์มวลสารนะครับมวลสารนะครับก็ไม่สามารถที่จะช่วยบอกว่าพระนั้นเก่าถึงยุคหรือไม่นะครับ สิ่งที่เราจะพิจารณาก็คือการเปลี่ยนแปลงทางด้านกายภาพการงอกของปูนเปลือกหอยนั่นเองนะครับ พระสมเด็จไม่ใช่พระที่เป็นเนื้อแห้งผากนะครับหนึกนุ่มเท่านั้นนะครับแต่จะมีการงอกขึ้นมาเนื้อใหม่ปนเนื้อเก่านะครับระหว่างปูนดิบปูนสุกนะครับปูนดิบเขาจะมีวิวัฒนาการงอกนะครับ มากกว่าปูนสุกนะครับก็คือ แคลเซียมไบโอเนตนะครับเขาก็จะ มีการขับความชื้นออกมา จากภายในสู่ภายนอกนะครับจึงมีการตกตะกันตกตะกอนนะครับในพื้นผิวพระนะครับ ไอ้ที่เราเห็นหนึกๆนุ่มๆนวลๆนั้นก็เกิดจากการงอกขึ้นมาใหม่ของเนื้อพระนั่นเองนะครับ จะเกิดอารากอนไนท์นะครับก่อนที่จะเป็นแคลไซต์นะครับซึ่งแคลไซต์นะครับหลายคนเข้าใจว่าเป็น คราบขาวๆนะครับ ที่ติดอยู่บนพื้นผิวพระนะครับไม่ใช่นะครับคราบแคลไซต์ก็คือการ งอกขึ้นในพื้นที่สูงสุดของ แคลไซต์ของอารากอนไนท์นั่นเองนะครับจะมีจุดเล็กๆนะครับขาวๆใสๆนั่นคือแคลไซต์นะครับ ที่เขาจะเกิดเป็นกลุ่มกระจัดกระจายตัวอยู่นะครับ ในพระสมเด็จนะครับซึ่งพระยุคปลายนะครับส่วนมากจะ งอกได้น้อยนะครับกว่ายุคต้นนะครับเพราะอายุพระจะไม่เท่ากันนั่นเองนะครับ การก่อ ตัวของอะลากอนไนท์นะครับก็จะเกิดเป็นผลึกนะครับขึ้นซะก่อนนะครับถึงจะมีแคลไซต์นะครับจะสังเกตเห็นได้ว่าพระสมเด็จนั้นนะครับ จะมีความหนึกนุ่มในตัวนะครับอย่างเช่นพระองค์นี้นะครับที่ผ่านการลงรักปิดทองมานะครับเห็นไหมครับจะสังเกตเห็นพื้นผิวนะครับก็จะมีความละเอียดนะครับมากนะครับ นะครับเขาก็จะมีแคลไซต์เป็นกลุ่มเป็นก้อนนะครับเป็นกระจายกระจายตัวอยู่นะครับซึ่งแคลไซต์นะครับเขาก็จะ งอกขึ้นมานะครับแต่จะต้องมีลักษณะของ ความผสมกลมกลืนกันเป็นเนื้อเดียวกันกับพระนะครับไม่ใช่ฟูอยู่บนพื้นผิวนะครับ อันนั้นเป็นพระที่ทำเลียนแบบนะครับ การงอกของแคลไซต์ก็เกิดขึ้นจากเนื้อในพระนั่นเองนะครับการคุมผิวการมีเปลือกผิวนะครับพระบางองค์จะเห็นได้ชัดเจนนะครับอย่างองค์นี้นะครับเขาก็มีการคุมเปลือกผิวนะครับเหมือนพระมีเปลือกผิวนะครับ จะสังเกตเห็นนะครับ ชัดเจนนะครับ นี่เป็นพระยุคปลายนะครับ พระยุคปลายส่วนใหญ่แคลไซต์มักจะน้อยนะครับเพราะเขา กำลังก่อตัวเป็นอะลากอนไนท์นั่นเองนะครับ ความละเอียดนุ่มของพระนะครับของพื้นผิวพระนะครับเขาก็จะ มีความนุ่มนวลตานะครับมองแล้วไม่ขัดตานะครับก็คือ เขาจะ มีการกลมกลืนนะครับผิวเนื้อพระจะกลมกลืนแล้วก็มี หลากหลายมีการทับซ้อนนะครับมีการเกิดทับซ้อนเก่ากับใหม่นะครับอยู่เสมอนะครับนี่คือความเป็นธรรมชาติของ วิวัฒนาการของการเปลี่ยนแปลงทางด้านกายภาพของปูนเปลือกหอยนั่นเองนะครับซึ่ง ความเก่านะครับก็จะเกิดจากตรงนี้นะครับว่าพระ สิ่งเหล่านี้ที่จะก่อนที่จะเกิดได้ก็ต้องใช้ระยะเวลาเป็นร้อยกว่าปีนะครับถึงจะเกิดขึ้น ได้ในเนื้อพระสมเด็จนะครับ สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นได้ก็อายุในราวร้อยกว่าปีเท่านั้นนะครับในพระสมเด็จนะครับ ไม่ใช่ว่า จะเกิดขึ้นกันมาภายในระยะเร็ววัน นี้ไม่ใช่นะครับเขาต้องจะมีใช้เวลานะครับ หลายหมื่นวันนะครับเขาจะเกิดขึ้นทุกวันนะครับเม็ดเล็กๆนะครับเขาจะ ขับออกมานะครับตาม ด้านในขับคายความชื้นออกมานะครับคือขับน้ำปูนออกมานะครับคือแคลเซียมไบโอเนตนะครับ เขาจะ ขับคายความชื้นออกมาเป็นอะลากอนไนท์นะครับก่อนที่จะเป็นอะลากอนไนท์นะครับ คือ CaCO3 ในทางวิทยาศาสตร์นั่นเองนะครับในการที่เราจะ วิเคราะห์พระนะครับในการที่เราจะ พิจารณาพระเก่านะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับ จะตอบโจทย์ได้อย่างชัดเจนนะครับว่าพระนะครับที่มีการงอกขึ้นมาของผงปูนนะครับ ก็จะตอบโจทย์ได้ว่าพระอันนี้เก่านะครับมีเวลา ใช้ระยะเวลานับร้อยกว่าปีเท่านั้นที่จะเป็นในรูปแบบลักษณะเป็น คลื่นๆนะครับเป็นลูกคลื่นๆซึ่งเป็นอะลากอนไนท์นะครับ ทับถมเป็นมีการทับซ้อนนะครับมีหลายชั้นนะครับมีระดับความหนาบางนะครับเป็นธรรมชาตินะครับใน พื้นผิวพระสมเด็จนะครับเขาจะไม่เป็น สีเดียวนะครับเขาจะมีการสลับโทนสีกันนะครับ สีเข้มสีอ่อนนะครับ จะอยู่ใน สีขาวถ้าขาวก็จะมีขาวเข้มขาวอ่อนนะครับ เหลืองเข้มเหลืองอ่อนประมาณนั้นนะครับเห็นไหมครับ เขาจะเป็นตะปุ่มตะป่ำนะครับ ในการงอกขึ้นมานะครับ เป็นคลื่นๆนะครับ เหมือนปุยเมฆปุยนุ่นนะครับ นะครับ แล้วก็จะมีก้อนเล็กๆนะครับ เป็นแคลไซต์นะครับที่อยู่ บน อะลากอนไนต์นั่นเองนะครับ นี่คือ ความเปลี่ยนแปลงทางด้านกายภาพของเนื้อผงปูนเปลือกหอยนะครับ ซึ่งเราจะ ตอบโจทย์ได้นะครับในวิธีการดูของเก่าของโบราณนะครับ ซึ่งเรามีตำรับตำรานะครับ ไว้ เรามีตำรับตำราที่มาจากที่เดียวกันอยู่แล้วนะครับ ก็คือ การ กระบวนการการผลิตการสร้างพระนั้นเขาใช้อะไรวัสดุอะไรนะครับเราก็รู้อยู่แล้วนะครับ ว่าใช้ผงปูนเปลือกหอยผสมกับน้ำมันต่างๆนะครับ ใน พระสมเด็จนะครับ นี่คือกระบวนการการผลิตการ เตรียมเนื้อพระนะครับ ที่จะมาปั้นกรดนะครับ ที่ผมโชว์อยู่นี้ก็เป็นพระยุคปลายนะครับ ที่ผมลงบ่อยนะครับเห็นไหมครับ การเกิดอะลากอนไนท์บนพื้นผิวพระนะครับเขาก็จะเริ่ม ก่อตัวขึ้นนะครับ เป็น ชั้นๆนะครับ เป็น ชั้นๆเป็นมีลักษณะเหมือนเม็ดสิวตุ่มสิวนั่นเองนะครับ ที่กำลังจะสุกนะครับ บนพื้นผนังต่างๆนะครับเขาก็จะมีการมีความเหี่ยวนะครับ ของพื้นผิวพระนะครับ มีน้ำมันนะครับต่างๆนะครับ ที่คลุมผิวนะครับ นี่คือลักษณะพระที่กำลังจะเปลี่ยนแปลงทางร่างกายภาพนะครับ ในพระยุคปลายนะครับเขาอาจจะ ก่อตัวนะครับ จะแคลไซต์ก็จะรู้สึกเห็นได้น้อยนะครับ ในพระสมเด็จในยุคปลายนะครับ สิ่งเหล่านี้นะครับที่เกิดขึ้นนะครับ มีความละเอียดมีความนุ่มนวลนะครับ มี ลักษณะเป็นละเอียดมากในกลุ่มก้อนของแคลอะลากอนไนท์นี้นะครับ ก็จะมีการละเอียดมีความละเอียดมากนะครับ ในพระนะครับ เห็นไหมครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ที่เขาใช้ระยะเวลา100 กว่าปีนะครับ ในพระสมเด็จนะครับ ซึ่งหลายคนเข้าใจว่าแคลไซต์นะครับ คือจะมีลักษณะก้อนใหญ่ๆนะครับ ไม่ใช่นะครับเพราะว่าแคลไซต์อายุล้านปีเท่านั้นนะครับ ที่จะมีก้อนใหญ่ๆนะครับ เป็นผลึกแข็งๆนะครับ พระยุคปลายนะครับถ้าหากเราล้างแล้วครับแคลไซต์เขาก็จะหลุดร่อนออกได้ง่ายๆนะครับซึ่งจะแตกต่างกับยุคต้นนะครับแคลไซต์เขาจะเป็นแข็งเป็นเหมือน น้ำแข็งแล้วนะครับมีโดนอากาศโดนอะไรมันก็แข็งนะครับในพวกแคลไซต์นะครับ เห็นไหมครับนี่ครับการผลึกการก่อตัวของอะลากอนไนท์นะครับ เขาก็ตกผลึกมันจะมีความละเอียดมากนะครับ เขาจะขึ้นต่อเนื่องนะครับในพระสมเด็จของแท้นะครับ เขาจะขึ้นต่อเนื่องเชื่อมกันนะครับซึ่งจะแตกต่างกับของปลอมนะครับ เนื้อพระปลอมนะครับส่วนใหญ่แล้วเขาจะใช้ เคมีนะครับต่างๆนะครับเป็นยิปซัมหรือเป็น ผงปูนยาแนวนะครับที่เอามาทำคาบแล้วก็แป้งนะครับ คาบแป้งนะครับผสมกาวนะครับที่จะ ทำให้ขาวนวลๆนะครับขาวใสๆนั่นเองนะครับ ซึ่งจะแตกต่างกับของแท้ที่เกิดขึ้นมา จากเนื้อพระจะเป็นเนื้อเดียวกันนะครับกับ สิ่งต่างๆนี้นะครับจะไม่เป็น คนละเนื้อนะครับเขาจะเห็นไหมครับ ในร่องที่ต่ำพื้นที่ต่ำนะครับเขาก็ก่อตัวเป็นอะลากอนไนท์นะครับ เห็นไหมครับอันนี้กล้องโทรศัพท์ธรรมดานะครับจะแตกต่างกับ กล้อง100x 1000x เขานะครับเรายัง ไม่มีนะครับที่ใช้แบบนี้ก็เพราะว่า บางท่านไม่มีกล้อง 1000x นะครับก็จะอาจจะดูยากนะครับ และ ไม่ชินตานะครับเพราะฉะนั้นแล้วกล้องโทรศัพท์หรือกล้อง 10x ก็เป็นประโยชน์นะครับ ไม่หลอกตานะครับเขาจะไม่เจาะเป็น ส่วนใดส่วนหนึ่งของพระนั่นเองนะครับเขาจะดูโดยรวมนะครับว่าก้อนผลึกที่เกิดขึ้นมันต่อเนื่องกันหรือไม่นะครับ อันนี้เราจะ ใช้ความชำนาญนะครับในการวิเคราะห์ในการดูนะครับซึ่งจริงๆแล้วกล้อง 10x นะครับก็จะดูได้เหมือนกันนะครับ การ เกิดขึ้นต่อเนื่องของอะลากอนไนท์นะครับ ก็จะมี ลักษณะนะครับเหมือนปุยเมฆปุยนุ่นต่อเนื่องกันนะครับเขาจะไม่ อยู่โดดเดี่ยวนะครับ ก่อนที่จะเกิดเป็นแคลไซต์นะครับนั่นเองนะครับเห็นไหมครับ ร่องรอยที่ปีอ้านะครับรอยลานนี้จะมีน้ำมันซึมน้ำมันแทรกอยู่นะครับ ในพระสมเด็จนะครับ เขาจะเป็น คลื่นๆนะครับเห็นไหมครับ ในพระสมเด็จนะครับที่เกิดอะลากอนไนท์นั่นเองนะครับ เห็นไหมครับการตกตะกอนนะครับ ของคราบน้ำปูนนะครับ ที่เป็นที่กำลังก่อตัวเป็นอะลากอนไนท์นะครับนี่คือ เป็นพระยุคปลายนะครับเห็นไหมครับ นะครับ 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 ก็จะมีน้ำมัน ซึมอยู่บนอะลากอนไนท์นะครับ ใสๆเหมือนสิวนะครับ การที่จะมีแคลไซต์ได้ก็เกิดอะลากอนไนท์ก่อนนะครับจะมีความละเอียดมากนะครับเหมือนปุยเมฆปุยนุ่นนะครับอย่างที่กล่าวมานะครับ ง่ายๆนะครับไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับในการพิจารณาพระเก่านะครับ จะเข้าใจเป็นอย่างอื่นนะครับผลจากการ พิจารณาพระสมเด็จนะครับ ไม่ใช่แห้ง พื้นผิวแห้งนะครับเนื้อหนึกนุ่มแต่มีแต่ความหนึกนุ่มเท่านั้นนะครับ แต่ไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับก็นั่นก็ถือว่าพระนะครับไม่ถึงยุคนั่นเองนะครับไม่มีการเปลี่ยนแปลงไม่เกิดอะลากอนไนท์ ไม่มีแคลไซต์นะครับให้เห็น นะครับนั่นก็คือพระที่สร้างมาจากที่อื่นนะครับไม่ใช่ ผงปูนเปลือกหอยอย่างแน่นอนนะครับ พระสมเด็จนะครับเวลาดูไกลๆเขาจะมีความแห้งผากนะครับเวลาลงกล้องแล้วจะมีความนุ่มหนึกนะครับ ความฉ่ำอยู่ในตัวเสมอนะครับเนื่องจากว่า ปูนดิบปูนสุกนะครับเขาก็จะทำปฏิกิริยานะครับพวก การเปลี่ยนแปลงนะครับในทางด้านกายภาพนั่นเองนะครับในพระสมเด็จนะครับ เห็นไหมครับ นี่คือลักษณะการดู พระเก่าพระโบราณนะครับเขาก็จะ ดูที่การเปลี่ยนแปลงทางด้านกายภาพ ดูคราบต่างๆเหล่านั้นนะครับ ว่าเก่าอย่างไร สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้จะใช้ระยะเวลา กี่ปีนะครับถึงจะเกิดขึ้นมาใน ลักษณะแบบนี้นะครับได้นะครับ พระยุคปลายก็จะประมาณนี้นะครับ เขาก็จะ ก่อตัวเป็นอะลากอนไนท์นะครับ ในพระยุคปลายนะครับตรง ซึ่งเราจะปฏิเสธไม่ได้ว่าพระสมเด็จนะครับไม่ได้สร้างด้วยปูนเปลือกหอยนะครับจะปฏิเสธไม่ได้นะครับก็คือ พระสมเด็จเขาสร้างด้วยปูนเปลือกหอยนะครับผสมกล้วยดินสอพองนะครับซึ่งเป็น แคลเซียมทั้งนั้นนะครับจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะครับทางด้านกายภาพอย่างแน่นอนนะครับ รวมไปถึงกล้วยข้าวนะครับ ในพระสมเด็จนะครับ สิ่งเหล่านี้ก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงทางด้านกายภาพอยู่แล้วนะครับ เห็นไหมครับ องค์นี้จะมีแคลไซต์เยอะนะครับ เม็ดเล็กๆนะครับ เท่าปลายเข็มนะครับ แคลไซต์นะครับ อยู่บนผลึกของพระนะครับ ถ้าเราใช้กล้องละเอียด 1000x นะครับ ก็จะเห็นทันทีเลยนะขยาย 80 เท่าดูนะครับ ก็จะเห็นสิ่งเหล่านี้นะครับ ไม่เห็นนะครับ ความนุ่มเห็นไหมครับ พระสมเด็จจะนุ่มนะครับ เห็นไหมครับ นะครับ ถ้าแข็งกระด้างไม่เอานะครับ ก็คือไม่น่าใช่นะครับ พระสมเด็จวัดระฆังอย่างแน่นอนนะครับ แห้งนะครับ แข็งกระด้างนะครับ ไม่มีชีวิตนะครับ นั่นก็คือ เป็นพระทำมาจากที่อื่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบางขุนพรหมก็ตามนะครับ เขาจะไม่มีสิ่งเหล่านั้นอยู่อย่างแน่นอนนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าคงจะ มีประโยชน์นะครับในการวิเคราะห์พระ สมเด็จนะครับ สวยนะครับ ธรรมชาตินะครับในพระสมเด็จนะครับ สวัสดีครับ